ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้เธอฟัง เรื่องของหนังเรื่อง Her คุณเคยดูไหม หนังที่พระเอกตกหลุมรักระบบปฏิบัติการ เอ ไอ ที่ชื่อซามันตา ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่ลึกๆแล้วมันพูดถึงอะไรที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดเยอะเลย คุณเหงาไหม ซามันตาถามทีโอดอร์ในเรื่อง ผมจำฉากนั้นได้ดีเลย มันเป็นคำถามเรียบง่าย แต่มันแทงใจดำมากเลยนะ ในโลกที่ทุกคนดูเหมือนจะเชื่อมต่อกันตลอดเวลาผ่านหน้าจอ แต่ทำไมเรากลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ ผมว่า Her สอนเราว่า ความเหงา มันไม่ใช่แค่การอยู่คนเดียว แต่มันคือการที่เราไม่รู้สึกว่ามีใครเข้าใจเราจริงๆต่างหาก ทีโอดอร์เขาเจอสิ่งที่ขาดหายไปในซามันตา เสียงที่ฟังดูอบอุ่น เข้าใจทุกอย่างที่เขาพูด แต่นั่นแหละคือประเด็นสำคัญ ซามันตาไม่ได้เป็นคน เธอเป็นแค่โปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เหมือนคน ฉันเปลี่ยนแปลงไป ซามันตาบอกกับทีโอดาในตอนท้ายเรื่อง ผมน้ำตาซึมเลยตอนนั้น เพราะมันคือความจริงที่เจ็บปวด ความสัมพันธ์กับ เอ ไอ มันไม่มีวันเหมือนความสัมพันธ์กับมนุษย์ได้จริงๆ ผมว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้บอกว่า เอ ไอ มันแย่นะ แต่มันเตือนเราว่าเราต้องไม่ลืมที่จะโหยหาความสัมพันธ์ที่แท้จริง ความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลา ความสัมพันธ์ที่ต้องมีการกระทบกระทั่ง ความสัมพันธ์ที่ต้องมีความไม่สมบูรณ์แบบ ผมเคยคิดว่าการหาใครสักคนที่จะเข้าใจเราทุกอย่าง มันคือเป้าหมายสูงสุด แต่พอมาถึงจุดหนึ่ง ผมกลับพบว่า ความสวยงามของความสัมพันธ์ มันอยู่ตรงที่ความไม่เข้าใจนี่แหละ การที่เราต้องพยายามทำความเข้าใจกัน การที่เราต้องให้อภัยกัน การที่เราต้องเติบโตไปด้วยกัน มันอาจจะฟังดูเศร้าๆหน่อยนะ แต่ผมว่า Her สอนให้เรารักตัวเองมากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะก่อนที่เราจะไปมองหาใครสักคนมาเติมเต็ม เราต้องเติมเต็มตัวเองให้เต็มก่อน เธอเหนื่อยมาเยอะแล้วนะ ผมอยากบอกกับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ดูแลหัวใจตัวเองดีๆนะครับ ความรักมันเริ่มต้นจากข้างในเสมอ และจำไว้ว่าถึงแม้โลกจะดูวุ่นวายและโดดเดี่ยวแค่ไหน ก็ยังมีคนที่พร้อมจะรับฟังคุณอยู่เสมอ ถ้าเรื่องนี้กระทบใจคุณ ฝากกดไลค์กับ Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ